น้ำ รพีภัทร เฮอีกครั้งภรรยาคลอดลูกคนที่สาม ตั้งชื่อน่ารัก น้องอาโป กลายเป็นคุณพ่อลูกดกของวงการอีกคนหนึ่งสำหรับนักแสดงหนุ่มน้ำ รพีภัทรที่ล่าสุดได้เป็นคุณพ่อลูกสามแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยภรรยาคนสวย มินตราชนิสาเพิ่งคลอดลูกสาวแล้วเมื่อวันนี้ ยี่สิบห้า มีนา ซึ่งน้ำ รพีภัทรได้โพสต์ภาพเซลฟี่ภาพแรกคู่กับลูกสาวที่โรงพยาบาล พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆแนะนำตัวลูกสาวตัวน้อยว่า อาโปค่ะ เด็กหญิงเอวาลิน เอกพันกุลค่ะ แปลว่าน้ำค่ะ รวมถึงคลิปที่น้องอาโปร้องเสียงดังมารายงานตัวกับพี่ๆ ชื่อลูกสาวน่ารัก และมีความหมายดีเหมือนชื่อพ่อ และหน้าตาก็น่ารักน่าชังตัวขาวจั๊วด้วย งานนี้มีแต่คนมาแสดงความยินดีกับคุณพ่อลูกสาม ต่อไปนี้คงได้เห็นบ้านกลางทุ่งของน้ำ รพีภัทรและครอบครัวเฮฮา มีสีสันมากขึ้น น้องโอเชียน น้องมาลีน มีน้องสาวมาเล่นด้วยกันอีกคนแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ